คนไทยเขาก็มาหลายคนคือกันมาเยอะคือกันค่ะ นี่นะคะ ยายน้อยพาชมวิว จากบนยอดดอยภูเขาบนยอดภูเขาที่สูงสุด ของ นี่ก็เป็นวิวค่ะ ยายน้อยพาชมวิวบนยอดดอยนะคะนอกมือในเปลี่ยนบรรยากาศความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีผู้คนมากราบไหว้บูชาขอพรเยอะมากที่สุดมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเยอะมากค่ะ เมืองฮ่องกงค่ะ ที่นี่เป็น สถานวัดจีน ของเมืองฮ่องกงอีกแห่งหนึ่งที่ มี คนไทยเขาก็มาหลายคนคือกันมาเยอะคือกันค่ะ นี่นะคะ ยายน้อยพาชมวิว จากบนยอดดอยภูเขาบนยอดภูเขาที่สูงสุด ของชมวิวนะคะอันนี้ก็เป็นดอกบัวค่ะ ดอกบัวที่ปลูกไว้บูชาองค์ท่าน องค์ท่านหลวงพ่อนี่นะคะ ดอกบัว
四面啊，佛祖拜四面，这是第一面。哎，我的天！
นี่แหละค่ะองค์ท่านพระประธานพรนะคะ วันนี้แม่นักท่องเที่ยวมากเที่ยวชมเยอะมากค่ะ เขาที่สูงที่สุด ภูเขาที่สูงที่สุดและก็สวยงามที่สุดค่ะ พ่อนายน้อย เดินขึ้นมาถึงค่ะ เพราะว่ายายน้อยปวดขามากค่ะช่วงนี้ยายน้อยปวดขาปวดหัวเข่ามากค่ะ อันนี้ก็เป็นบัตรเสร็จก่อน ยายน้อยก็จังสิย่างไปนะคะ นี่ค่ะ เมืองฮ่องกงค่ะ ที่นี่เป็น สถานวัดจีน ของเมืองฮ่องกงอีกแห่งหนึ่งที่มีพ่อเทียนทานตายฟัดค่ะ นี่ก็เป็นองค์ท่านหลวงพ่อเทียนทานตายฟัดยายน้อยเอิ้นเพิ่นว่า องค์ท่านพระประธานพรค่ะ พ่อเทียนทานตายฟัดค่ะ นี่ก็เป็นองค์ท่านหลวงพ่อเทียนทานตายฟัดยายน้อยเอิ้นเพิ่นว่า องค์ท่านพระประธานพรค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์และก็มีผู้คนมากราบไหว้บูชาขอพรเยอะมากที่สุดมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมเยอะมากค่ะ บริเวณข้างล่าง ของวัดเด้อค่ะเด้อ วัดโปลินจีอยู่ที่ อยู่ที่ตายือซานค่ะ บริเวณข้างล่าง ของวัดเด้อค่ะเด้อ วัดโปลินจีอยู่ที่ อยู่ที่ตายือซานค่ะ ชื่อวัดชื่อว่าวัดโปรินจีนะคะโปรินจีค่ะ ชมวิวนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกบัวค่ะ ดอกบัวที่ปลูกไว้บูชาองค์ท่าน องค์ท่านหลวงพ่อทิ้นทานตายฝัดนะคะ ทั้งพูนก็เป็นวิวนะคะเนาะ เป็นวิว ที่สวยงามมากค่ะ พ่อทิ้นทานตายฝัดค่ะ นี่ก็เป็นองค์ท่านหลวงพ่อทิ้นทานตายฝัดยายน้อยเอิ้นเพิ่นว่า องค์ท่านพระประธานพรค่ะ นี่แหละค่ะนักท่องเที่ยวเพิ่นก็พากันขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ ยายน้อยก็ขึ้นมาจากเทิงนี่แหละค่ะ ขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมา เดินขึ้นมาค่ะยายน้อยสามารถขึ้นมาถึงนี้ได้ก็สาธุองค์หลวงพ่อท่าน เมตตาประทานเกาะลันเตาค่ะ อีกชื่อหนึ่งชื่อว่าลันเตาเกาะลันเตาค่ะ หรือว่าอีกชื่อนึงทิ้นทานตายฝัดนะคะ ทั้งพูนก็เป็นวิวนะคะเนาะ เป็นวิว ที่สวยงามมากค่ะ บัว ทางการมันปลูกเอาไว้บูชาค่ะ นี่แหละค่ะ
四面啊，佛祖拜四面，这是第一面。哎，我的天！
เขาที่สูงที่สุด ภูเขาที่สูงที่สุดและก็สวยงามที่สุดค่ะ องค์ท่านพระประธานพรค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมขอพร จากองค์ท่านด้วยค่ะเด้อ ท่านนี้ละค่ะขอบคุณค่ะ องค์ท่านพระประธานพรค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมขอพร จากองค์ท่านด้วยค่ะเด้อ ท่านนี้ละค่ะขอบคุณค่ะเมืองฮ่องกงค่ะ ที่นี่เป็น สถานวัดจีน ของเมืองฮ่องกงอีกแห่งหนึ่งที่ นี่แหละค่ะ ขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาเดินขึ้นมาค่ะได้น่าสามารถขึ้นมาถึงนี้ได้ก็สาธุองค์หลวงพ่อท่าน เมตตาประทาน นี่แหละค่ะองค์ท่านพระประธานพรนะคะ วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเยอะมากค่ะ เป็นวิวที่สวยงามมากค่ะ เดินน้อยรอให้นักท่องเที่ยวคนไทยพา วันนี้ก็มีคนไทยมาเยอะมากค่ะมีคนไทยมาเยอะคือกันค่ะ นั่นก็เป็นภูเขาทิ้นทานตายฝัดนะคะ ทั้งพูนก็เป็นวิวนะคะเนาะ เป็นวิว ที่สวยงามมากค่ะ เขาที่สูงที่สุด ภูเขาที่สูงที่สุดและก็สวยงามที่สุดค่ะ อากาศจากในเมือง มากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเมืองฮ่องกงค่ะ นี่ก็คือองค์ท่าน ลง คนไทยเขาก็มาหลายคนคือกันมาเยอะคือกันค่ะ นี่นะคะ เขาที่สูงที่สุด ภูเขาที่สูงที่สุดและก็สวยงามที่สุดค่ะ เขาที่สูงที่สุด ภูเขาที่สูงที่สุดและก็สวยงามที่สุดค่ะ นี่ค่ะ เสื่องก็เครื่องสักการะค่ะ นี่จะเป็นดอกบัวค่ะ ดอกบริเวณข้างล่าง ของวัดเด้อค่ะเด้อ วัดโอลินจีอยู่ที่ อยู่ที่ตายยือซ่านค่ะ ก็นายายน้อย เดินขึ้นมาถึงค่ะ เพราะว่ายายน้อยปวดขามากค่ะช่วงนี้ยายน้อยปวดขาปวดหัวเข่ามากค่ะ อันนี้ก็เป็นบนี่แหละค่ะ ขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาเดินขึ้นมาค่ะยายน้อยสามารถขึ้นมาถึงนี้ได้ก็สาธุองค์หลวงพ่อท่าน เมตตาประทาน นี่ค่ะ เมืองฮ่องกงค่ะ ที่นี่เป็น สถานวัดจีน ของเมืองฮ่องกงอีกแห่งหนึ่งที่ นี่เลยค่ะนักท่องเที่ยวเพิ่นก็พากันขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ ยายน้อยก็ขึ้นมาจากถึงว่านะยายน้อย เดินขึ้นมาถึงค่ะ เพราะว่ายายน้อยปวดขามากค่ะช่วงนี้ยายน้อยปวดขาปวดหัวเข่ามากค่ะ อันนี้ก็เป็นบ่อที่สูงที่สุด ภูเขาที่สูงที่สุดและก็สวยงามที่สุดค่ะ
四面啊，我主外四面，这是第一面。哎，我的天！
เมืองฮ่องกงค่ะ ที่นี่เป็น สถานวัดจีน ของเมืองฮ่องกงอีกแห่งหนึ่งที่ มี นี่เลยค่ะนักท่องเที่ยวเพิ่นก็พากันขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ ยายน้อยก็ขึ้นมาจากถึงเกาะลันเตาค่ะอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าลันเตาเกาะลันเตาค่ะ หรือว่าอีกชื่ออากาศจากในเมือง มากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเมืองฮ่องกงค่ะ นี่ก็คือองค์ท่าน ลงเกาะลันเตาค่ะอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าลันเตาเกาะลันเตาค่ะ หรือว่าอีกชื่ออากาศจากในเมือง มากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเมืองฮ่องกงค่ะ นี่ก็คือองค์ท่าน ลง ถวายเครื่องสักการะบูชาองค์ท่านหลวงพ่อที่ฐานตาย
四面啊，佛祖拜四面，这是第一面。哎呦我的天，
นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนี่ก็นางฟ้านางอัปสรนางฟ้าเนาะเพิ่นก็ องค์ท่านพระประธานพรค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมขอพร จากองค์ท่านด้วยค่ะเด้อ ท่านนี้ละค่ะขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นวิวค่ะ ยายน้อยพาชมวิวบนยอดดอยนะคะนอกมือในเปลี่ยนบรรยากาศเสร็จก่อน ยายน้อยก็จังสิย่างไปนะคะ นี่ค่ะ